ไม่กินเค้กได้บัดทีนี้เห็นบ่ จะกินเค้กโชว์นะเธอ <laughs> เรียนไปเรียนมาตกซะเลยเดี๋ยวขอจัดดีๆก่อน นี่จัดดีๆก่อนนี่ บ่ มาเห็นชัดบ่ นี่สิกินอันไหนโชว์ก่อนนี่สิกินอันนี้ นี่มีสองอันอันนี้เห็นบ่ หรือสิกินอันนี้ นี่ เห็นบ่ นี่ หรือสิกินอันนี้ นี่เห็นบ่อู้กินอันใหญ่ๆก่อนเนาะกินอันใหญ่ๆก่อนเดี๋ยวนี่เอาเลื่อนกล้องมาใกล้ๆมาใกล้ๆยายชมพูหน่อยจะได้เห็นความสวยความงามของยายชมพูชัดๆโบ้เลยจะไม่แต่ไม่ปุ่นอ่ะ สวยงามตามทองเรื่อง <laughs> เดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อน <laughs> ดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำลองคอกันไหม เชียดสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคน นี่สิกินอันนี้เห็นบ่อันใหญ่ๆนี่ เดี๋ยวเช็ดปากก่อนไหม มาได้พอได้ซื้อเลขแอดมาซื้อเลขแน่ แอดมาซื้อเลขบอกว่าให้ทักแทรกมาเวลาไปโพสต์น่ะนะ เวลาไปโพสต์ในเพจน่ะทักแทรกทักแทรก หรือกดมาชมพูแสงจันทร์น่ะมันก็สิเด้งขึ้นมาเลยเฟซบุ๊กยายชมพูน่ะ มันสิเด้งขึ้นมาเลยเด้ ภาษาอังกฤษอะชมพูแสงจันทร์เขียนภาษาไทยก็ได้ก็สิเด้งขึ้นมาเลย เด้งขึ้นมาเลยเธอแล้วก็เขียนมาป่ะนี่สิซื้อหวยตัวใดโบ้ยเขื่อนใหญ่เถอะพี่อ้าย <laughs> ปาดสิกา สิกา แซ่บ มันนิ่ม มันใช่ปะ ลืม แอบมาซื้อเลข แล้วก็ ผู้ใดที่จองไว้ ยังบ่ทันได้จ่าย โอนเงินมาเด้อ โอนเงินมาแต่บ่โอนเงินผู้ขายต่อคนอื่นเด้หาโวเด้บ่ได้เด้รางวัลที่หนึ่งอ่ะ ไม่ใช่ครูไหวใจร้ายนะ แม่ค้าใจร้าย รู้เปล่า มันใช่ปะ แบบ เลิศ แค่นี้ น้ำลองลงก่อน มันไปติดอยู่เหลียกไก่ ไปติดอยู่เหลียกไก่ไหมไม่เชื่อเขาบอก เห็นปะ ไปติดอยู่หันไหม ฟินมาก แอดมาซื้อเลข ผู้ใดมาแอดมานะเป็นนอนหาเด็กดักมึงเอ้ยแอดมาทำไมว่ายากแท้ บอกให้แอดมาให้ทักแทรกมาเขียนในโพส เขียนในโพสของกระทักหาพวกเจ้าว่าได้ในแบบที่นี่ พวกเจ้าก็ทักมาหาข่อยในเห็นว่านี่ ทักมาด่าน่ะนะทักมาดีแท้ ทักมาด่านี่บ่ได้เชิญเด้ทักมาดีดี บัดบอกให้ ทักมาซื้อลอตเตอรี่ คือบ่ทักมาเนี่ยติดคอข่อย ติดคอข่อย พี่น้องเอ้ย มันแซ่บโบ้ย กินคักกินเนี่ย มันแซ่บนะ มันนิ่มมันสด มันเลิศ หวานน้อยๆบ่หวานหลายได้เพราะว่าเพิ่นใส่บ่หลายไงเห็นบ่ เพิ่นใส่มันน้อยๆมันแซ่บคันหวานหลายบ่แซ่บมันเลี่ยนมันต้องหวานพอดีพองามคือยายชมพู่นี่ หวานพอดีพองามคันหวานหลายมันเลี่ยน <laughs> ก็ฉันสวยเธอฉันมั่นใจมันหน้ามันโหนกมีอะไรเปล่า สวยอ่ะ ไม่ซื้อเลขแล้ว แล้วไปขายเลขกัน ไปก่อนไปขายเลข อย่าลืมแอดมาซื้อเลขนะเร็วๆมันถึงหมดแล้ว มันเหลือบอกกี่ใบแล้ว เร็วๆมันจิ เลขสิออกแล้วมันนี้ที่ไหนมันนี้ที่14ป่ะ อีก2 มือ อีก2 มือเลขออก เฝ้าแอดมาเดี๋ยวคันมันเหมิดนี่บ่มีแล้วเหมิดแล้วเหมิดเลยร้องงวดหน้าพุ่นเด้สิบอกให้เออ